สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พี่พศทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สุสุรินทร์นะครับ สุรินทร์นะครับผม บ้านพี่อ่าพี่ชื่ออะไรนะครับเพื่อเพื่อ
วุฒิศักดิ์ครับ
พี่อะไรนะครับ
วุฒิวุฒิศักดิ์ครับ
พี่วุฒิศักดิ์นะอ่าเราอยู่ที่อ่าสุรินทร์นะครับเอ่อท่านใดถ้าอยากฟังเสียงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ขออนุญาตพี่วุฒิศักดิ์เข้ามา แต่ช่วงนี้โควิดมันเยอะยังไงก็ <laughs> ถามพี่เขาก่อนเนาะ <laughs> โอเคเสียงชุดนี้พี่วุฒิศักดิ์ว่าโอเคไหมครับกับเรื่องเงิน
โอเคอยู่
นะครับ ปกติอะผมส่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคยังไงก็ลองฟังเสียงกับพี่วุฒิศักดิ์ดู เดี๋ยวผมจะอ่าบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้ก็จะได้มิกเซอร์นะครับหกช่องไมค์นะครับเอฟเฟกต์แท้เอฟเฟกต์หวานมากๆนะครับตัวนี้แล้วก็ได้อ่าตัวกล่อง rack เลยครับมีปิดหน้าปิดหลังเป็นไฟเบอร์กันน้ำอย่างดีนะครับ โหลดอ่าปลั๊กโหลดไฟคมสันนะครับหนึ่งตัวนะครับ cross สองทางหนึ่งตัว power สองตัวนะครับขับเบสตัวนี้อยู่ที่อ่า สองพันสองร้อยวัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับแล้วก็จะได้เสียงกลางนะครับพวกนี้ผมบอกก่อนนะเป็นไม้อัดแท้นะครับ ขอบจะเป็นเหล็กนะครับอ่าสิบสอง นิ้ว สอง ใบ พร้อมขาตั้งพร้อมชุดแขวนเลย แล้วก็เบสจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ขอบเหล็กไม้อัดแท้เกรด A นะครับ เปิดด้านหลังดูนะครับ จะเห็นที่เนื้อไม้เลยนะครับของเรานะครับ ของแท้นะครับ ไม่มีเกรด B เกรด C นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันยาวๆนะครับ ผมแถมขาตั้งเหล็กตัวนี้ให้ด้วยนะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับหลังโครงหลังคาก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ บ้านพี่เขาสวยมากๆนะครับ ตรงนี้จะมีแม่น้ำอ่ามีอ่าน้ำรอบบ้านเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับกระหึ่มตอนนี้เร่งไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเราด้วยนะครับ